สวัสดีครับ ตอนนี้บนโลกออนไลน์มีประเด็นอีกแล้วล่ะครับ เมื่อแฟนใหม่ของพีเคอย่างคุณมีเรียนและทางครอบครัวต่างสงสัย ว่าหลังจากหย่ากับคุณโยแล้วทำไมถึงไม่มีเงินเก็บเลย โดยคุณมีเรียนเธอเป็นลูกครึ่งไทย เดนมาร์กเป็นเจ้าของบริษัทน้ำมันมะพร้าวแห่งหนึ่งในประเทศไทย เคยเป็นผู้เข้าประกวดเวที Miss Universe Thailand 2018 ที่ติดอันดับ1ใน 10 ตัวเต็งของเวที และประกวดร้องเพลงบนเวที Thailand S Got Talent 2018 ทั้งที่ตนทำงานมาตั้ง 10 ปีทำไมถึงไม่มีเงินเก็บเลย บางวันก็ขอคุณพ่อคุณแม่ไม่ก็พี่ชายตนเองขอครอบครัวตัวเองอยู่เลย ก่อนหน้านั้นพีเคกับโยเกิร์ตก็ได้เลิกลากันไป โดยตอนหย่ากันพีเคก็สัญญาว่าจะดูแลโยอย่างดีให้บ้านให้เงินเดือนละแสน จากนั้นพอพีเคมาคบกับมีเรียนทางมีเรียน ก็ได้เข้ามาดูในส่วนบัญชีก็เห็นว่า ตอนที่พีเคกับโยเกิร์ตคบกันใช้เงินเปลืองมากเดือนละล้านทั้งเที่ยวแพงผ่อนรถแพงไลฟ์สไตล์ใช้ชีวิตก็คือแพงไปหมด จากนั้นมีเรียนก็เลยได้ตรวจสอบบัญชีแล้วพบว่า 2 ปีเงินบริษัทหายไปไหน 10 ล้านแล้ว ก็ไปตรวจเจอบัญชีม้าอีกด้วย ซึ่งงานนี้ทางมีเรียนได้มีการเตรียมทนายไว้เรียบร้อย ซึ่งทางมีเรียนนั้นไม่ยอม เพราะนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณพีเคไม่มีเงินติดในบัญชี เลยทำให้คุณมีเรียนออกตัวแทนคุณพีเคเพราะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณพีเคเลย ซึ่งเรื่องนี้ทั้งคู่อย่างคุณมีเรียนและคุณพีเคต่างทำใจไว้แล้วว่ายังไงก็ถูกทัวร์ลงแน่นอน แต่พวกเขาก็อยากจะเปิดเผยข้อมูลในมุมของตน เพราะถูกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียว และเงียบมานาน 5 เดือนก็แค่นั้นเอง ในส่วนทางด้านโยคือตามที่ตกลงว่าพีเคจะยกบ้านให้และให้เงินเดือนละแสน ซึ่งตอนนี้โยยังไม่ได้บ้านตอนหย่ากันโยยังต้องย้ายไปอยู่ที่บ้านเพื่อนที่เป็นดาราจนล่าสุดดาวคอนโดอยู่ เรื่องที่โยจะถูกฟ้องทางฝั่งโยทราบมาสักพักแล้ว และก็เตรียมทนายไว้เรียบร้อยก็ให้ไปคุยกันที่ศาลให้ศาลเป็นคนตัดสินเอา ต่อมาชาวเน็ตคนสงสัยว่า ตอนนั้นเขาเป็นผัวเมียกัน เขาจะใช้เงินกันมันผิดอะไร มีเรียนก็เลยตอบกลับอย่างมั่นใจว่า เรื่องใช้เงินร่วมกันไม่ผิด แต่ผู้ชายไม่ได้ใช้เงินเลยสักบาท จากน้ำพักน้ำแรงตัวเอง เอ้าก็ผัวมีจดทะเบียนสมรสแต่งงานกันมีเงิน ก็ใช้กินเที่ยวด้วยกันช้อปปิ้ง ตามฐานะตามไลฟ์สไตล์แปลกตรงไหนอะกำลังงงก่อนหน้านั้นเขาเป็นผัวเมียกันถูกต้องตามกฎหมายนะจะใช้เงินกันใช้มันผิดตรงไหนแล้ว ไปขุดบัญชีเก่า มาเพื่อนางเป็นอะไรก่อนตลกเอาวุ่นวายชิบหายเลยแค่ตัวผู้ตัวเดียว ยืมมือคนใหม่ทำร้ายคนเก่า ทั้งที่ตอนคบกันเงินผัวก็คือเงินมีเงินมีก็คือเงินผัวอีกอย่างสัญญากันตอนแต่งว่า จะดูแลอย่างดีใช้เงินด้วยกันเดือนละล้านมันก็ไม่ผิดหรอก เพราะมาตรฐานของผัวเขาสูงการดูแลก็ต้องแพงเป็นธรรมดา ตอนนี้เขาไม่เปย์ตัวเองหรือเปล่า เลยมาทำเรื่องนี้เพื่อตัวเองทางอ้อม จบการนำเสนอขอบคุณที่รับชมรับฟังวันนี้ก่อนตัวก่อน บายบาย